สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวพิจิกเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้า ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เด็กถือไม้เท้ามาทุกคลิปเลย ทุกราศีนะคะ ชาเอ่อ Temperance ค่ะ ชาวพิจิกอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นในชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ห้าเหรียญค่ะ ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกร สามดาบนะคะ ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ รักรักเลิกเลิกนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า จะอยู่ก็รู้สึก ถ้าอยู่ ถ้าอยู่ก็รู้สึกเหมือนกับไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่ได้ดีขึ้น ไม่ได้ fulfill ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ไม่ได้ทำให้แบบ เรารู้สึกรักตัวเองมากขึ้น ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกชอบตัวเองมากขึ้น อ่ะ นะคะ แต่ถ้าจะไปเขาก็จะรั้ง เขาก็จะไม่ให้ไปอะไรประมาณนี้นะคะ กรณีที่สองค่ะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ดก็ได้นะ อืม เป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเราเป็นฝ่ายที่จะต้องรอ เป็นฝ่ายที่จะต้องตามง้อ ตาม เขาเรียกว่ารอ รอเขามาอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เอ่อ เขาเรียกว่า มองอนาคต อยู่ฝ่ายเดียว อืม นะ หรือบางคนอาจจะแชทหนักขวาก็ได้นะคะ เออ เขาไม่ตอบไม่เป็นไรค่ะ ถามต่อ แชทหนักขวาไปเรื่อยๆนะคะ เออ ประมาณนี้เนาะ หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ เอ่อ มีความจุกจิกกวนใจ อืมนะคะ เนื่องจาก คุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมันดีขึ้น มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ คุณอาจจะอยากได้สถานะแล้วก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ตัวเขาดูเหมือนจะไม่ได้สนใจอะไร นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบ ถ้วยนะคะ The Magician ค่ะ อย่างที่ไม่บอกเนาะว่าถ้าหากว่าใครอยากจะแบบ ในอดีตที่ผ่านมามันจะมีการแบบรักๆเลิกๆอ่ะ อืมนะคะ ในเดือนนี้โชคดีที่มันอยู่ในช่วงของรักๆ มันไม่ได้อยู่ในช่วงของเลิกๆ นึกออกไหม เออ Hermit นะคะ ประมาณว่า เอ่อ สงบศึกนะคะ อืม และเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูค่ะ ราศีกันย์ค่ะ ชาววันพุธนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎมีพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในเดือนนี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะสงบศึกนะคะ ดีค่ะนะคะ ดีนะคะ ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าสื่อสารกันรู้เรื่องมากขึ้น อ่า นะคะ คุยกันบ่อยขึ้นนะคะ สื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะสร้างบรรยากาศความรักความสัมพันธ์กันในครอบครัวนะคะ อืม มีการพาไปเจอ อ่า ครอบครัว เจอเพื่อน อ่า นะคะ สังคมมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับๆนะคะ ไม่มองว่าในเดือนนี้ก็จะเป็นในช่วงของการเฉลิมฉลอง การเขาเรียกว่า เอ่อ มอบความสุขซึ่งกันและกัน มากขึ้นนะคะ เหมือนกับพักเรื่องพักปัญหาก่อน อืม พักการทะเลาะกัน พักปัญหาก่อน อยู่ในช่วงของสงบศึกอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่ามีการแก้ไขปัญหาอะไรไหม ไม่นะคะ จะเป็นการแค่พักยกเฉยๆนะคะ อืม เนาะ ก็มองว่าถือว่าเป็นการพักยกพักเหนื่อยไปก็แล้วกันนะคะ โฟกัสแต่ความสุขนะคะ ตรงนี้นะ อืม ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวพิจิกก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่ แปดไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของการสื่อสารขึ้นมานะ เจ็ดดาบ ก็ยังไม่พ้นการระแวงอยู่ดีนะคะ ชาวพิจิก และเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา เอ่อ คุณคิดว่าเขาอะมาคุยดีกับคุณ มาสื่อสารดีกับคุณอะเขาต้องมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณแน่เลย เขาต้องทำผิดแน่เลย เหมือนที่ผ่านมาอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณระแวงเขาแหละ คุณไม่ไว้ใจ นะคะ เออ คุณ คุณคลาแคลงกับ คลางแคลงกับ กับสิ่งดีๆที่เขามอบให้ กลายเป็นจับผิด กลายเป็นระแวง ยิ่งระแวงมากไปใหญ่นะคะ ยิ่งมีของขวัญของฝากมาให้นี่คุณต้องแบบ ต้องทำอะไรผิดมาแน่เลย อะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณคิดประมาณเนี้ย เออ หรือคุณอาจจะคิดว่าแบบ เออ ฉันควรจะได้รับมากกว่านี้ไหม สิ่งที่ฉันให้ไปคือมัน มันมากเกินกว่าที่จะตอบแทนกลับมาหรือเปล่า สิ่งที่ให้มาตอบแทนมาคือมันแบบเล็กน้อยมากเลยอะ มันไม่คุ้มอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ชาวพิจิกนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกมาดูกัน นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ เป็นไพ่ Justice ค่ะ Queen ถือดาบนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วย ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร เอ่อ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาไม่ได้คิดเยอะคิดมากเท่าคุณนะ เออ เขาเหมือนกับปากตรงกับใจอะค่ะ อยากจะให้อะไรก็ให้ คิดถึงก็พูดนะคะ สิ่งที่เขาให้คุณคือสิ่งที่เขาแบบไม่ได้คิดเยอะ ไม่ได้ ไม่ได้คิดเยอะเท่าคุณน่ะ นึกออกปะ อืม อย่างเช่นแบบ เอ่อ เห็นดอกไม้อยากให้ดอกไม้คุณก็แค่แบบเออดอกไม้มันสวยดี เหมาะกับคุณแค่นั้นเอง แต่ตัวคุณคิดว่าแบบทำไมให้ดอกไม้อะ ทำไมแบบไม่ให้แบบ เครื่องประดับล่ะ อะไรประมาณนี้นึกออกปะ เออ คือ คือ คือมันตีความหมายต่างกันนะคะ อืม เนาะ คือตัวเขาไม่ได้คิดเยอะคิดมากหรอก เขาที่เขาให้หรือว่าที่เขาแบบ ปฏิบัติกับคุณ ง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะ เขาคิดแบบไหนเขาทำแบบนั้น อืม แล้วก็เขาอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลา ของความสุข ของเทศกาลของอะไรก็แล้วแต่ค่ะ อืม ยังสื่อสาร ยังพูดคุย ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี อีกความสัมพันธ์หนึ่งในชีวิตเขานะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ไพ่ Wheel ค่ะ Wheel of Fortune หนึ่งเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สี่เหรียญค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ ก็ยังอยู่นะ ก็ยังอยู่ค่ะ ก็ยังกอดกันและกันไว้ หมายถึงว่ากอดความสัมพันธ์นี้ยังไม่ได้ปล่อยนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกว่า เอ่อ ถ้าหากว่าผ่านพ้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไปแล้วอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณกับตัวเขาอะจะ จะ จะรู้สึกถึงความสุข จะรู้สึกถึง เอ้ย การสงบศึก หรือว่าการแบบสงบปากสงบคำ หรือว่าไม่ทะเลาะกัน เออ มันมีความสุขเนาะ อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนความคิดของคุณและเขาว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีปัญหากันในทุกเรื่องก็ได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ขอคำแนะนำ คำแนะนำใบแรกค่ะ ได้เป็นไพ่แฮงแมน เออ คิดก่อนพูด คิดก่อนทำ คิดก่อน คิดก่อนนะ คิดดีๆนะคะ ไพ่บอกให้คิดดีๆ Judgment ค่ะ หนึ่งดาบนะคะ และเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณคิดให้ดี ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรคุณคิดให้ดี เพราะว่าคำพูดการสื่อสาร การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผลต่อความสัมพันธ์ทั้งนั้นนะคะ ถ้าหากว่าอารมณ์ร้อน อารมณ์ร้ายนะคะ อารมณ์ไม่ดี ก็รอก่อนนะคะ รอเวลาที่เหมาะสมถึงจะพูดถึงจะเคลียร์นะคะ ถึงจะแบบแก้ไขปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์ได้นะคะ มีสติเยอะๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ